สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะผมวันนี้จะมาผสมแป้งสูตร 2 ของ การทำสิ่วท้อนั่นเอง เป็นแป้งสำหรับห่อสิ่วท้อนะครับผมประมาณนี้ก็คือซาลาเปารสหวาน นะผมเป็นผลไม้ที่มงคลนะผมในการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัตถุดิบก็จะมียีสต์นะครับผม เกลือ แป้งบัวแดง แป้งบัวแดงนะครับผมแล้วก็ น้ำมันถั่วเหลืองหรือว่าเป็นน้ำมันอะไรก็ได้ที่ยกเว้นน้ำมันปาล์มน้ำมันอะไรก็ได้ยกเว้นน้ำมันปาล์มแล้วก็ SP นะผม SP นะครับผม เสร็จแล้วก็จะมีน้ำ 500 ml นะครับผมแล้วก็เนยขาวนะครับผมเนยขาวยี่ห้อใดก็ได้ อันนี้จะเป็นสูตร J นะผมอัตราส่วนวิธีทำจะลงไว้ให้ใต้ลิงก์ด้านล่างอีกรอบนึงเข้าไปดูติดตามได้ทั้งภาษาจีนอังกฤษแล้วก็ไทยแลนด์นะครับผม เราจะมาผสมแป้งกันนะผมอันนี้จะเป็นสูตร2สูตร2เนี่ยจะเพิ่มต้นทุนหน่อย ก็คือจะเพิ่ม SP ขึ้นมา แต่การทานแล้วมันจะมีความแตกต่างกันในระดับหนึ่งนะถ้าคนจะสังเกตได้ก็จะระดับหนึ่ง ถ้าถามว่าสูตรหนึ่งที่ผมเคยลงไปกับสูตร2ที่ลงไปเนี่ย ขายได้เหมือนกัน สูตรหนึ่งก็อร่อยเหมือนกันบอกไว้เลยว่าอร่อยจริงๆสูตรหนึ่งสูตร2ก็จะยิ่งอร่อยอันนี้ก็คือเป็นสูตรที่ รุ่นเดอะดัมบันรุ่นโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงเนาะคือแบบมันรุ่นเดอะจริงๆนะครับผมที่ผมได้มาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าผมไม่ได้ออกไปในสู่อาณาจักรธรรมหรือว่าไปช่วยงานแม่ครัวจนแบบ พูดก็กระดากปากเนาะไม่ใช่จะบอกว่าอุทิศตนก็ไม่เชิงอะนะคือประมาณนี้คือกว่าจะได้สูตรมาต้องมีการเราต้องไปในส่วนของตรงนั้นถึงจะได้สูตรแบบนี้มานะครับผม เสร็จแล้วเราจะมาผสมแป้งกัน การผสมแป้งเนี่ย เราจะเทแป้งลงไปแป้งบัวแดง1กิโลแป้งบัวแดง1กิโล21 กรัม21 กรัมถ้าหน้าร้อนก็ลดลงหน่อยก็ได้นะผมเพราะมันจะขึ้นเร็วถ้าเป็นหน้าหนาวก็เพิ่มไปได้นะผมตามสภาพอากาศเสร็จแล้วก็ใส่ผงฟูลงไป1ช้อนชาผงฟู1ช้อนชา ส่วนยีสต์เนี่ย11 กรัมก็คือ1ช้อนโต๊ะนั่นเองนะครับผมเสร็จแล้วเราใส่ไปในแป้งแล้วเราก็คนคนคนผสมกันคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จแล้วเราก็แหวก เขาเรียกว่าแหวก แป้งออกให้มันเป็นหลุมๆแบบในรูปอะผมแหวกแป้งออกมา ให้มันเป็นหลุม เราจะละลายของเหลว เราจะใส่ เกลือไป1ช้อนชาเกลือ1ช้อนชา น้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายขาวอยู่ที่7ช้อนโต๊ะ7ช้อนโต๊ะถ้าชอบหวานก็ใส่8ช้อนโต๊ะนะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนยขาวประมาณ4ช้อนโต๊ะเนยขาว เนยเหลืองก็อร่อยนะมันจะมีความหอมมากยิ่งขึ้นแต่มันจะทำให้ผิวของสิ่วท้อของเราเนี่ยคือซาลาเปาของเราเนี่ยมันจะมีผิวเหลือง นวลๆก็เลยไม่เอาเป็นเนยขาวไปแทนนะ เนยขาว 4 ช้อนโต๊ะ นะผม น้ำมันพืช อยู่ที่ 8 ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชอยู่ที่ 8 ช้อนโต๊ะนะ ประมาณนี้นะครับผม ก็ ผมก็ทำสูตรมานะอันนี้ที่จะลงให้นี่คือสูตรที่ทำขายนะ ขายตรุษจีนพอดีนะครับผมเป็นสูตรที่ทำขายนะสูตรหนึ่งก็เป็นสูตรที่ทำขายผมจะไม่หวงสูตรนะผมให้หมดเปลือกเลยเพราะว่านะผมเคยบอกไปแล้วว่าเป็นไดอารี่ของตัวเองเวลาเราลืมสูตรเราก็มาดูได้แล้วเราก็อยากจะแบ่งปันหลายๆท่านให้ท่านสามารถสร้างอาชีพได้แล้วก็เป็นการส่งเสริมในการของการทำเป็นขนมไหว้สิริมงคลนะผมในสูตรเจแล้วก็ใส่ SP ไป1ช้อน โต๊ะครึ่ง ช้อน1ช้อนโต๊ะครึ่งนะ SP 1ช้อนโต๊ะครึ่ง นะครับผมแล้วเราก็ นวดเลยทีนี้ อย่าเพิ่งผสมกับแป้งนะ ละลายเฉพาะเนยน้ำตาลเกลือยีสต์น้ำมัน คนให้มันฟูฟูฟูจะใช้ไม้ตีไข่ก็ได้ขอยืมชื่อมานะไม้ตีไข่นะ มาฟูฟูฟูมาตีตีตีให้มันฟูฟูฟูเสร็จแล้วเราจะใส่น้ำเปล่าสะอาด ประมาณ500 ml น้ำเปล่า500 ml ตวงนะครับผมย้ำว่าตวงนะ ทุกอย่างตวงนะผิดเพี้ยนนิดนึงเพี้ยนเลยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำใส่เสร็จแล้วเราก็ผสมทุกอย่างนวดไปเรื่อยๆนวดนวดนวดแล้วก็นวดนวดนวดนะผม สูตร2เนี่ย ทั้งสูตร1สูตร2แหละผมจะทำแบบว่าเฉพาะทำไส้ต่างหากแยกออกไปเผื่อคนอยากดูไส้ต่างหาก วิธีผสมแป้งก็แป้งต่างหากแยกออกไป ในส่วน EP 2 EP 3เนี่ยก็จะเป็นแบบว่านวด วิธีแบบเขาเรียกว่า กวนตั้งแต่ไส้นวดแป้งแล้วก็ขึ้นรูปจนเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ แบบนั้นก็มีให้เหมือนกันนะผมจะทำแบบเป็น3คลิปเนาะประมาณนี้นะครับผมพอเราผสมแป้งแล้วเราก็นวดไปเรื่อยๆนวดนวดนวดถ้าเป็นเก้าอี้จะดีนะผมเป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะเนาะอลูมิเนียมก็ดีอันนี้ผมไม่มีผมก็ใช้ถาดแบบนี้นะผมเราไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายนะผมแค่นี้เราก็ perfect อลังการงานสร้างแล้วอันนี้ผมก็ทำเป็น100 200 300ลูกแล้วนะผมก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะผม เสร็จแล้วเรานวดแป้งไปเนี่ย ถ้ามันติดอะไรเนี่ยเราสามารถเอาแป้งมาโรยก็ได้ นะผมโรย ให้มันไม่ติดมือเรานะครับผมการที่เราทำขนมเนี่ยมันเป็นสิริมงคลอย่างนึงนะเสมือนกับ เคยเห็นคนร้อยพวงมาลัยไหมผม ขายดอกไม้เกี่ยวกับการไหว้พระไหว้มงคลน่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งของการได้ผูกบุญสัมพันธ์มันเป็นอาชีพที่สวยงามฉะนั้นแล้วการทำสิ่วท้อหรือว่าซาลาเปาเนี่ยสิ่วท้อเนี่ย มันจะเป็นเขาจะทำไว้เฉพาะ ขายเฉพาะงานมงคลทำพิธีงานต่างๆเช่นเฉลิมฉลองพุทธสถานทำการปฏิบัติธรรมโรงเจตั้งห้องพระใหม่นะครับผมหรือว่างานมงคลต่างๆงานบวชงานแต่งอะไรก็ว่าไปนะครับผมเขาก็จะเอามาทำซึ่งในส่วนตรงนี้เราก็เหมือนได้ผูกบุญสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปในตัวนะครับผมผูกบุญกับผู้ที่มาซื้อด้วยนะครับผม ทุกอาชีพคือเป็นอาชีพที่สวยงาม พอเรานวดไปเรื่อยๆเราก็มาชั่งเราจะชั่งเท่าไหร่แล้วแต่เราเลยว่าเราจะเอาลูกประมาณเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้า ท่านใดสงสัยอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะ เข้ามาสอบถามผมได้ว่าประมาณนี้ต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตวงเราเอาแป้งมาสมมติอันนี้ผมทำเป็นการไลน์ให้สมมติว่าแป้ง1กิโลเราชั่งมา เราต้องการได้25ลูกสมมุติว่าได้25ลูกเราก็เอาแป้งนั้นไปชั่งในกิโล เสร็จแล้วเราก็เอา กิโลมันเท่าไหร่สมมุติว่ากิโลมันจะไม่ได้1กิโลเป๊ะๆนะอาจจะ1กิโลกว่าๆเราก็เอา1กิโลเนี่ยมาหาร สมมุติว่า1 2 3 4หารด้วย25ลูกตกเป็นเศษลูกละเท่าไหร่ก็นั่นแหละครับผมก็ชั่งไปชั่งเศษผมทำไส้เนี่ยแป้งชั่งไส้ชั่งผม ประมาณนี้นะลูกขายลูกผมขายลูกละ20ก็จะอยู่ที่แป้ง49ไส้49ถ้าทำฉลองพุทธสถานทำปาปฏิบัติธรรมงานมงคลก็อยู่ที่ไส้69แป้ง69คือลูกใหญ่พิเศษนะครับผมประมาณนี้ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ25-30ก็แล้วแต่เราเลยแล้วแต่สถานที่เนาะผมก็หวังว่าคลิปนี้น่ะจะเป็นประโยชน์ให้ผมก็ทำคลิปหลายช่องทาง เป็นคลิปที่เกี่ยวกับ อาหารเจสัตว์เลี้ยงการเกษตรธรรมะแล้วก็การท่องเที่ยวแล้วก็อาหารเจ นะครับผมแล้วก็จิปาถะไม่ว่าจะรูปบินโดรนนู่นนั่นอย่างที่บอกไปว่าผมทำเป็นไดอารี่ของตัวเองย้ำว่าไดอารี่ของตัวเองและก็แบ่งปันรอยยิ้มกับพี่ๆทุกท่าน นะครับผมเผื่อไปสร้างอาชีพหรือว่าคลิปมันทำให้ ดูแล้วมีความสุขเหมือนกับอะไรหลายๆอย่างนะครับผมประมาณนี้เราก็อยากให้สูตรตรงเนี้ยสูตรที่ผมได้มาเป็นสูตรที่ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่ายอันนี้ใช้เวลาประมาณถ้านับมาก็เกือบประมาณสัก9 ปี 10 ปีถึงจะได้สูตรนี้มานะผมเป็นสูตรที่รุ่นดั้งเดิม ยังไงที่พี่ๆน้องๆทุกท่านดูแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้นิดนึงกดถูกใจให้หน่อยกดติดตามให้หน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะผมเพราะในการที่ออกมาถ่ายทอดนี้ก็เพื่อมันก็เป็นกำลังใจเนาะเป็นสิ่งที่กระชุ่มกระชวยอ่ะเหมือนกับเรา เล่นลิเกหรือว่าร้องเพลงอ่ะพี่นะแล้วร้องเพลงไปเนี่ยเราไม่มีคนดูเลยมันจะเป็นยังไงนะครับผมประมาณนี้เราก็นะทำนองนี้ก็ เราร่วมด้วยช่วยกัน <laughs> ประมาณนี้ได้ไหมผมก็จะทำมันก็จะห่อแบบนี้ ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปที่สมบูรณ์แบบทั้งกวนไส้แล้วก็นวดแป้งแล้วก็วิธีห่อขึ้นรูปจนนึ่งแล้วก็พ่นสีนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะผมก็ขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
ก็เก็บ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  ให้มันเนียนทั้งตูดทั้งหัวทั้งหาง
เบนกับแมวออกอีกกู คนกำลังดราม่ากัน
มันก็ช่าง
สังหัวมันเถอะมา